เคยเห็นทหารที่อยู่ในชุดสีดำไหมครับผม เชื่อว่าหลายๆ คนคงจะเคยเห็นแล้วล่ะ และบางคนก็ยังมีความสงสัยว่าเอ๊ะ คนพวกนี้ที่ใส่ชุดสีดำเนี่ยเป็นทหารหน่วยไหนกันแน่ครับ วันนี้เราจะมาบอกครับก็คือทหารที่ใส่ชุดสีดำนี่นะครับทำการรบได้อย่างทหารทั่วไปมีอำนาจหน้าที่เหมือนทหารทั่วไปในการรักษาชายแดนของเราครับ ทหารกลุ่มนี้ก็คือทหารพรานนั่นเองครับแต่จริงๆแล้ว ทหารพรานเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 2 แบบด้วยกันครับ ก็คือทหารพรานทั่วไปและทหารพรานนาวิกโยธินครับผมเอ้ามีทหารพรานนาวิกโยธินด้วยเหรอ มีด้วยครับ แล้วก็เป็นกองกำลังที่สำคัญมากๆเลยนะครับ โดยการที่หน่วยทหารพรานนาวิกโยธินครับ ก็ก่อกำเนิดมาที่หลังหน่วยทหารพรานครับ ในระหว่างปีพ.ศ. 2520 ถึง 2521 ครับ ตอนที่ไทยเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของคอมมิวนิสต์ผู้ก่อการร้ายต่างๆ บริเวณประเทศไทยและกัมพูชาครับผม ก็ได้ก่อกำเนิดหน่วยทหารพรานนาวิกโยธินนี้ขึ้นมา เพื่อที่ทำการรบได้อย่างกองโจรครับ และเขาก็ทำสำเร็จด้วยเป็นหน่วยรบที่สำคัญมากๆ มีประสิทธิภาพสูงมากๆ อาจจะเพราะสาเหตุหนึ่งเนื่องจากว่าตัวของเขาเองครับ กลุ่มเหล่าทหารพรานเหล่านี้เป็นคนในพื้นที่ครับที่จะรู้ลู่ทางรู้เรื่องภาษา รู้เรื่องวัฒนธรรม รู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างในบริเวณนั้น มากกว่าหน่วยทหารกองประจำการต่างๆ ไม่สิทหารประจำการที่ส่งมาจากที่อื่นครับผม และด้วยการก่อกำเนิดหน่วยทหารพรานนาวิกโยธินนี้ โดยพลตรีชวลิตยงใจยุทธครับ คุ้นไหมครับ ชื่อนี้ฮะชวลิตยงใจยุทธครับผม โดยท่านก็ได้มีความดำริว่าเดี๋ยวเนื่องจากในสถานการณ์ตอนนี้นะครับกำลังพลที่ส่งไปไม่ได้รับการพักผ่อนเลยออกมาฟื้นฟูอะไรไม่ได้ ก็เลยอยากจะจัดตั้งหน่วยนี้ขึ้นมาครับเป็นหน่วยทหารพรานนาวิกโยธินครับเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่ครับแล้วจะได้สับเปลี่ยนเอากองกำลังทหารหลักนั้นออกมาเพื่อทำการพักผ่อนได้บ้างครับ แล้วก็เกินความคาดหมายครับ หน่วยทหารพรานเหล่านี้ครับได้ทำการต่อสู้อย่างกล้าหาญเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว และมีประสิทธิภาพสูงมากๆเลยนะครับทำให้หน่วยนี้ครับผมเป็นกำลังหลักที่สำคัญมากๆเลยครับผมหน่วยนี้นะฮะจะอยู่ที่หน่วยกองร้อยที่ 7 และกองร้อยที่ 8 นะครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด 8 กองร้อยด้วยกันส่วน 1-6 ก็จะเป็นกองร้อยทหารพรานทั่วไปครับผมโดยหน่วยที่กองร้อยที่ 7 นี้นะครับก็จะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับส่วนกองร้อยที่ 8 อยู่ที่จังหวัดตราดนะครับจนถึงปัจจุบันนี้หน่วยทหารพรานยังเป็นหน่วยรบที่มีความสำคัญมากๆในการปกป้องรักษาชายแดนของเราครับต้องขอแสดงความเคารพกับหน่วยทหารพรานนี้มากๆครับและต้องบอกเลยว่าหน่วยนี้รายได้เขาไม่ได้มีมากมายอะไรเลยครับเป็นรายได้ที่แบบโอ้โหให้พี่อยู่กันได้ยังไงกับรายได้ขนาดนี้ครับพี่ต้องมาเสียสละชีวิตขนาดนี้นอนกลางดินกินกลางทรายแทบจะต้องสละชีวิตตัวเองทุกๆ ครั้งในการปฏิบัติหน้าที่ขอแสดงความเคารพและนับถือหน่วยกลุ่มทหารพรานทั้งหมดไว้ตรงนี้ด้วยเลยนะครับ